ถ้าพูดถึงเค้กสักตัวนะครับที่มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวานิลา ขิง ลูกจันทร์แล้วก็อบเชยนะครับรวมถึงเนื้อผลไม้ต่างๆนะครับกล้วยมะพร้าวสับปะรดและก็ยังมีถั่วพีแคนด้วยนะครับก็คงจะเป็นเค้กอะไรไม่ได้นั่นก็คือ ฮัมมิ่งเบิร์ดเค้ก ครับก่อนอื่นเราต้องเตรียมพิมพ์ก่อนนะครับประมาณ8นิ้วนะฮะทาเนยด้านในรองกระดาษไขครับซึ่งพิมพ์ที่เราจะใช้ทั้งหมด2อันนะครับเค้กตัวนี้เนี่ยตัวเนื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างจะฉ่ำนะครับถ้าเราทำเป็นชิ้นหนาเกินไปจะอบสุกยากนะครับเตาอบ180 องศาเตรียมไว้แล้วนะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของแห้งก่อนแล้วกันมีแป้งอเนกประสงค์นะครับมีผงฟู2ช้อนชาครับผมจะใส่ลงไปก่อนเลยครับซินนามอนนะครับหรือว่าอบเชยนั่นเองนะครับเราใช้เยอะนิดนึงครับ1ช้อนชาครับ นัทเมกหรือว่าลูกจันป่นครึ่งช้อนชาครับ ขิงผงนะครับให้ความหอมแบบเย็นๆอีกครึ่งช้อนชาครับเกลือครึ่งช้อนชาครับ แล้วก็คนๆนะฮะให้ส่วนประกอบเนี่ยกระจายกันดีครับพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาร่อนอีกทีหนึ่งครับสำหรับเค้กตัวนี้นะครับเราตีโดยใช้วิธีครีมมิ่งนะครับก็คือใช้เนยลงไปก่อนเนยเนี่ยเราเอามาทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนจะดีมากนะครับจะทำให้เนยตีได้ง่ายใส่เนยลงไปครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับน้ำตาลเราใช้2ชนิดด้วยกันน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดง หลังจากนั้นเราก็ให้เครื่องเนี่ยนะครับเป็นตัวทำงานครับซึ่งปกติแล้วเวลาที่เราตีเค้กนะครับคุณผู้ชมต้องลองดูดีๆครับถ้าเราตีเค้กที่มีส่วนผสมของเนยนุ่มกับน้ำตาลก่อนเราจะต้องใช้หัวตีที่มีลักษณะเนี้ยนะครับบางคนเรียกว่าใบพัดบางคนเรียกว่าใบไม้ลักษณะของเขาจะเหมือนการใช้ช้อนคนนะครับถ้าเราไม่มีเครื่องเราใช้ช้อนคนได้ไหมได้ครับแต่ก็จะต้องออกแรงเยอะหน่อยเวลาที่ส่วนประกอบของเรามีปริมาณมากๆนะครับค่อยๆเดินเครื่องครับแล้วก็ตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันนะครับเวลาที่เนยของเรานุ่มเวลาในการตีก็จะใช้น้อยลงครับส่วนประกอบต่อมาที่หลังจากเนยกับน้ำตาลเข้ากันดีแล้วเราจะใส่ไข่ลงไปนะครับโดยการใส่ไข่เนี่ยผมตอกไข่ออกมาใส่ในชามไว้ก่อนเลยจะง่ายกว่า ส่วนประกอบต่อไปวานิลาครับจะสังเกตว่า ฮัมมิ่งเบิร์ดเค้ก เนี่ยแม้ว่าจะมีทั้งผลไม้มากมายนะครับหรือว่าถั่วพีแคนก็ตามนะครับแต่กลิ่นวานิลาก็ยังสามารถดันแล้วก็ชูรสทุกอย่างให้โดดเด่นได้ครับเราใส่วานิลาลงไปนะฮะซึ่งวานิลาที่ผมใช้เนี่ยเป็น pure วานิลานั่นหมายถึงว่าสกัดจากวานิลาแท้ๆดังนั้นไม่ต้องใช้เยอะเลยครับแค่1ช้อนชาก็พอแล้วครับ เอาละครับ เนย น้ำตาลวานิลาเข้ากันดีแล้วนะครับเราจะค่อยๆใส่ไข่ลงไปครับถ้าอยากให้เข้ากันง่ายนะครับเริ่มจากไข่แดงก่อนก็ได้ครับ หลังจากนั้นนะครับค่อยๆหยอดไข่ขาวลงไปทีละนิดครับถ้าเราใส่เยอะเกินไปรวดเดียวนะฮะมันจะเข้ากันได้ยากครับสำหรับส่วนประกอบอื่นๆนะครับเราก็จะมีสับปะรดนะครับอันนี้เราก็สับให้เป็นชิ้นเล็กๆครับจะมีมะพร้าวนะฮะผมก็ขูดใช้มะพร้าวทึนทึกนะครับแล้วเราก็สับเช่นเดียวกันครับมีถั่วพีแคนครับถั่วพีแคนเราก็เอามาบดครับ ถ้าเราไม่มีถั่วพีแคนเราจะใช้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นอัลมอนด์ได้หมดนะครับตัวถั่วนี่ก็จะช่วยเพิ่มเนื้อสัมผัสให้กับเค้กของเราครับส่วนของตัวกล้วยนะฮะก็ใช้กล้วยที่สุกกำลังดีนะครับ บดครับผม ตอนนี้นะครับส่วนประกอบของไข่ก็เข้ากันกับส่วนประกอบเนยและน้ำตาลดีแล้วครับ เราก็จะหยุดเดินเครื่องเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ใส่ส่วนประกอบผลไม้ของเราเนี่ยครับลงไปเลยครับสับปะรดครับ มะพร้าว กล้วยที่เราบดไว้ แล้วก็ถั่วพีแคนครับ หลังจากนั้นก็เดินเครื่องให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเที่ยวนี้เราจะตีเบาๆแล้วนะครับพอส่วนประกอบเข้ากันดีแล้วนะครับหยุดเครื่องเลยครับ แล้วเราก็จะล่อนของแห้งลงไปครับ แล้วก็นำกลับมาตีอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยความเร็วต่ำครับ พอแค่ให้เข้ากันดีพอแล้วครับ ส่วนประกอบของตัวเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอาจจะดูว่าส่วนประกอบเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแต่ถ้าเราสังเกตจริงๆนะครับขั้นตอนการทำไม่เยอะเลยครับ เราจะแบ่งส่วนประกอบเป็น2ส่วนนะครับเท่าๆกันนะฮะดังนั้นผมใช้เครื่องชั่งด้วยนะครับ ลองดูนะครับว่าจะประมาณเท่าไหร่ นำเข้าอบเป็นเวลา 35 นาทีหรือจนเค้กของเราสุกดีครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวถั่วพีแคนเคลือบน้ำตาลสวยๆที่เราจะเอาไว้แต่งหน้าเค้กกันดีกว่าครับใส่น้ำลงไปก่อนครับ หลังจากที่ใส่น้ำแล้วถึงค่อยใส่น้ำตาลนะครับ แล้วเราก็คอยนะครับให้น้ำตาลเนี่ยมีสีเป็นคาราเมลครับพอน้ำเชื่อมของเรานะครับข้นขึ้นแล้วก็มีลักษณะหนืดๆคุณผู้ชมลองดูนะครับเขาจะมีลักษณะที่ฟองอากาศใหญ่ๆนะครับแล้วก็ค่อยๆคลายตัวนะครับเราใส่ถั่วลงไปฮะ เขย่าเขย่านะครับให้เข้ากันดีฮะ คนถั่วของเราไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวน้ำตาลของเรานะครับจะตกเป็นลักษณะเป็นทรายๆเม็ดเล็กๆสีขาวๆนะครับ หลังจากขั้นตอนนี้นะครับเราจะคนต่อไปเรื่อยๆครับจนผลึกที่เป็นน้ำตาลสีขาวๆเนี่ยครับละลายฮะละลายแล้วก็กลายเป็นคาราเมลนะครับการทำแบบนี้นะฮะจะต่างจากการที่เราเอาน้ำตาลไปทำให้เป็นคาราเมลทีเดียวแล้วราดลงบนถั่วเพราะมันจะไม่เกาะเม็ดถั่วนะครับแต่วิธีที่เราให้น้ำตาลเนี่ยร้อนไปพร้อมๆกับถั่วตัวน้ำตาลจะเคลือบถั่วดีครับ พอคาราเมลสีสวยนะครับใช้ได้แล้วครับเรานำออกมานะครับค่อยๆแผ่ๆนิดนึงครับ พยายามแยกนิดนึงนะครับให้ถั่วหลุดออกจากกันเป็นเม็ดๆครับส่วนที่ติดกันไม่เป็นไรนะครับส่วนที่ติดกันเดี๋ยวเราจะเอามาบดและแต่งข้างๆเค้กครับพักให้เย็นลงครับถั่วเสร็จแล้วเดี๋ยวพลก็จะคัดเม็ดสวยๆเนี่ยนะครับออกมาสัก8เม็ดนะฮะหรือ10แล้วแต่ว่าเราต้องการหั่นเค้กของเราเนี่ยเป็นกี่ชิ้นนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยเราสับละเอียดนะครับแล้วก็แต่งรอบๆให้สวยงามมาทำตัวครีมบ้างดีกว่าครับใช้ครีมชีสเยอะมาก2ก้อนกว่าๆนะครับ ใส่ลงไปเลยครับครีมชีสเนี่ยจะดีมากเลยถ้าเกิดคุณผู้ชมเอามาทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับมีเนยเล็กน้อยครับ เช่นเดียวกันเวลาเราตีอย่างนี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้ หน้าไข่ขาวหรือว่าไม่ได้หน้าครีมนะครับแต่เป็นหน้าครีมชีสดังนั้นหัวตีใบพัดเหมือนเดิมครับก่อนที่เราจะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปนะครับเราก็ตีให้ครีมชีสและเนยเข้ากันก่อนเล็กน้อยครับ พอเข้ากันดีแล้วนะฮะเราใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปเลยครับน้ำตาลไอซิ่งเนี่ยนะครับต้องร่อนก่อนครับถ้าเผื่อไม่ร่อนจะครีมออกมาจะไม่เนียนนะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับตีด้วย speed เบาๆตอนเริ่มต้นนะครับ พอเขาเข้ากันดีแล้วเราค่อยเร่งขึ้นมาเป็นความเร็วกลางครับ ครีมชีสและเนยนุ่มดีแล้วไอซิ่งร่อนมาแล้วนะครับเชื่อไหมครับว่าเราใช้เวลาไม่ถึง3นาทีหน้าครีมชีสของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดูสิครับว่าเนียนแค่ไหน เค้กได้แล้วนะครับสุกดีแล้วทั้ง2ชิ้นนะฮะว้าว สีจะออกน้ำตาลนิดๆนะครับที่ผิวด้านนอกไม่ต้องกังวลอะไรเพราะว่าส่วนประกอบของเรามีน้ำตาลทรายแดงด้วยใช่ไหมครับแล้วทิ้งไว้ในพิมพ์อย่างนี้ครับให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนแล้วก็ค่อยนำออกมาจากพิมพ์ครับแล้วล่ะนะฮะเดี๋ยวเราแต่งเค้กกันนะครับส่วนหนึ่งนะครับครีมชีสนะฮะที่เราทำไว้ แล้วเราก็ปาดครับผม เสร็จแล้วนะครับอันนี้นะฮะก็เป็นถั่วใช่ไหมครับที่เมื่อกี้ เราหั่นไว้เป็นฝอยๆนะครับแล้วโรยครับตรงกลางเล็กน้อยฮะ แล้วเราก็นำเค้กอีกชิ้นหนึ่งนะครับตั้งลงบนนี้เลยครับ ครีมครับผม การที่เรามีตัว turntable อย่างนี้นะครับก็จะช่วยทำให้เราปาดเค้กได้ง่ายขึ้นนะครับที่เหลือนะฮะเราก็ปาดด้านข้างครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาถั่วเม็ดงามๆนะครับแต่งด้านบนครับ เรียบร้อยแล้วครับเค้กตัวนี้จะต้องบอกว่ามีเนื้อผลไม้มากมายนอกจากนั้นยังมีกลิ่นหอมของสมุนไพรเครื่องเทศต่างๆนะครับและนี่ก็คือ ฮัมมิ่งเบิร์ดเค้กครับ